กระชับกระชับ
เฮ้จะพาลิงไปท่องเที่ยวครับ
เราจะไปแบบกระชับกันเลย
สามชาติเลยครับ
วันนี้เราจะพาลิงไปท่องเที่ยว
นั่งลง นั่งลง
ไป
ลิงบ้านมึงเลย
เอากล้วยไหมพี่
คูโบต้าฟาร์มนะครับ
มากล้วยเออ
ตอนนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับชลบุรีเลยนะครับก็เป็นบรรยากาศของแปลงเกษตรใหญ่ๆครับมีเครื่องจักรมีเทคโนโลยีและองค์ความรู้นะครับให้กับเกษตรกรแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมคูโบต้าฟาร์มนะครับโซนถัดไปที่เราจะไปนะครับเป็นในส่วนของการปลูกข้าวหรือว่าโซนเกษตรแม่นยำข้าวและพืชหลังนานะครับก็มีองค์ความรู้แล้วก็เครื่องจักรนะครับแล้วก็กรรมวิธีการที่ปลูกข้าวและลดต้นทุนได้นะครับเพื่อ
โอ้ดื้อจริงๆเลยนะ ตัวนี้ เรามาขึ้นในรถเดียวกันวะ
องค์ความรู้ที่ตัวนี้ไปต่อยอดให้กับเกษตรกรได้นะครับ
ดูสลับกีก็ได้โต
ผมนั่งมานั่งแซงไม่ขยับมาแล้ว
ในพื้นที่คูโบต้าฟาร์มนะครับต้องบอกก่อนว่าเราได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็
ขยับไปว่ะ
โคกหนองนาโมเดลนะครับมาเป็นหลักในการพัฒนาคูโบต้าฟาร์มพื้นที่ของเรานะครับถ้ามองด้วยสายตาเปล่าเนี่ยอาจจะลาดเอียงต่างกันแค่นิดหน่อยนะครับทางด้านซ้ายมือของพี่ๆนะครับต่ำที่สุดเลยป้อมรปภ สูงที่สุดคือด้านขวามือนะครับบริเวณป่าไม้ทางด้านโน้นที่พี่ไปรีวิวแปลงมันเมื่อสักครู่นี้เลยสูงที่สุดแล้วนะครับต่างกันถึง13 เมตรนะครับตึกประมาณ3ชั้นนะครับชุดดินที่นี่นะครับเป็นชุดดินมาบอน 93% เป็นชุดดินทรายนะครับชุดดินทรายเนี่ยระบายน้ำได้ดีแต่ธาตุอาหารหรือว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับเราจึงมีการปลูกพืชบำรุงดินนะครับว่าจะเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับปอเทืองนะครับหรือการไถกบตอซางข้าวของเราเวลาเราทำนานะครับและเราก็ส่งเสริมเกษตรกรต่อด้วยนะครับไม่ใช่เราทำที่คูโบต้าฟาร์มที่เดียวมีการส่งเสริมเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะครับ
ว่าจะได้กินข้าวแล้ว
การลดการเผาเพราะทุกวันนี้นะครับ PM 2.5 เกิดนะครับ เรามาดูทางด้านซ้ายมือนะครับบริเวณแสงแล้วก็ความชื้นสัมผัสข้อมูลชุดนี้นะครับมีความสำคัญต่อการปลูกพืชทั้งนั้นนะครับอย่างการปลูกพืชถ้าเราไม่รู้เรื่องต้นทุนน้ำที่เราจะใช้ในการทำการเกษตรเนี่ย
ดื้อมากเลยนะ
เราปลูกพืชเยอะเกินน้ำนะพืชเราอาจจะตายได้นะครับแต่ถ้าเรามีต้นทุนน้ำที่พอดีแล้วก็พอเพียงต่อการปลูกพืชทำการปลูกพืชเนี่ยเจริญงอกงามได้ดีนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นบ่อน้ำของเรานะครับที่คูโบต้าฟาร์มแห่งนี้นะครับ ใส่มือเลยตัวนี้เป็นบ่อหลักของเราเลยนะพื้นที่ 5.5 ไร่นะครับความลึกอยู่ที่ 7 เมตร
โอ้โห
นะครับ 7 เมตรเลยนะครับท่วมหัวยื่นมือเลย
โอ้ไมโคร
ลองดูได้
โอ้ไมโครไมโคร โอ้ ไมโครไมโคร
ตลกจังเลย
มีหรือยังที่บ้านมีหรือยัง
ยัง
เดี๋ยววันนี้จองเลย
อย่ามึงสุดยอดครับ
นะครับในบ่อน้ำมีน้ำให้เล่นด้วย
ลงไป
นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้ก็เป็นส่วนของโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำนะผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ
ช้าสวรรค์พี่
ไปใช้กับตัวปั๊มน้ำที่ผ่านน้ำขึ้นไปรดพืชของเราด้านบนนะครับในแปลงด้านบนเลยนะครับ
ช้าสวรรค์น่ะ
ชิงช้าสวรรค์บ้านมึงเลย
ตัวนี้ 126 แผงนะ612 ตารางเมตรนะครับ
สวรรค์น่ะ
ถัดมานะครับที่กำลังหมุนๆอยู่นะครับตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย
ชิงช้าสวรรค์
โอ้เยี่ยมมา
ไม่ใช
นะครับตัวนี้ช่วยบำบัดน้ำนะครับเป็น
่ ถังบำบัดน้ำเสีย
กังหันน้ำชัยพัฒนานะครับเข้ามาช่วยเรื่องเพิ่มคุณภาพให้น้ำดีขึ้นนะครับเวลาก่อนไปลดพืช
ถังบำบัดน้ำเสีย
ใช่นะครับ
ฝั่งขวาก็จะเป็น
น้ำอีกเช่นกันน้ำเช่นกันนะ
ไม่รู้ น้ำเหมือนกัน
ไอตัวไม่หมุนนั่นเขาเรียกว่าอะไร มันไม่หมุนอ่ะ
บำบัดน้ำเสีย อ่างงู
มีผักตบชวาด้วยนะครับในนี้ปลูกไว้เพื่อดูดซับโลหะหนักเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆนะครับลงในส่วนของโซนนี้เป็นโซนที่2นะเป็นโซนเกษตรแม่นยำข้าวและพืชหลังนานะครับ ก็จะมีการทำงานของเครื่องจักรเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเหล็กระวังลงมาด้านหน้าเลยนะครับ เปิดเหล็กระวังลงมาด้านหน้าเลย เปิดเหล็กอย่างผมนะครับระวังลงมาด้านหน้า ให้รถหยุดก่อนนะครับเชิญเลยครับ
ครับเชิญเลยครับอันนี้เราก็จะพามาชม ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์อะไรวะ การเพาะหญ้าไม่ใช่เพาะกล้า เอ้ยเพาะเขา เพาะเราอ่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยข้างในเลยนะครับข้างนอกแอด
อ๋อคือไม่ยุพีป่ะ
ข้างในดีกว่านะครับ เชิญข้างในนะครับเชิญเลยครับ
เชิญข้างใน
ก็เป็น ฝั่งนู้นเลยครับ
โอ้ย
จะพามาดูนะ
เอาก็เขาพูดเชิญข้างใน
นี่เป็นโซนเกษตรแม่นยำข้าวและพืชหลังนานะครับอันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องวิธีการเพาะปลูกข้าวนะครับในประเทศไทยเรานะครับ ยังนิยมใช้การหว่านอยู่นะครับแต่ว่าผลผลิตก็ได้น้อยนะครับเมล็ดพันธุ์ก็ใช้เยอะนะครับ ก่อนอื่นเลยผมและทีมงานก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับและขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่สวนเกษตรแม่นยำข้าวและพืชหลังนา อย่างที่ผมบอกนะครับคูต้าจึงได้เข้าไปปรับเปลี่ยนนะครับให้เกษตรกรหันมาทำนา ปักดำนะครับนาหยอดนะครับแทนนะครับใช้เมล็ดพันธุ์น้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องเพาะกล้านะครับ เพาะกล้าข้าวนะครับ
เพราะกล้าแบบรถเครื่องหยอดเนี่ยเหรอ
เฮ้อ
แบบอัตโนมัติเลยนะครับแรงงานคนใช้3คนพอนะครับแล้วก็เป็นเครื่องลำเลียงถาดนะครับอันนี้ก็เป็นขี้เถ้าแกลบนะครับ
สเปรย์น้ำด้วย
ขี้เถ้าแกลบนะครับ
เก่งมากเลยครับทุกคนแต่ว่าใส่รถหยอดอย่างนี้เหรอ
ก็หาซื้อได้ตามโรงสีนะครับขี้เถ้าแกลบครับ
ใช่ไหม อุ้ยหยอดข้าวด้วยอ่ะ
เออทำไมหยอดอย่างนี้ล่ะ
อันนี้ โรยเมล็ดพันธุ์นะครับ
โอ
แล้วก็แกลบปิดหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ
้ ป้าดคือให้ฉีกเหรอวะ โมมีเนี่ย มีเอาแกบดำ
ก็จะ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับให้กับเกษตรกรนะครับสามารถทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดลำเลียงนะครับเข้าสู่ตัวของซ้อนถาดนะครับ
วิธีการปลูกข้าวครับ
1 ชั่วโมงผลิตได้800 ถาดครับไวมากนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับ ธุรกิจการจำหน่ายกล้านะครับ หรือว่าธุรกิจการปักดำด้วยรถดำนานะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการซ้อนนะครับ
เอา
แล้วก็จะทำการซ้อนบ่มไว้แบบนี้อีก 1-2 คืนนะครับ
อ๋อ
นี่ก็จะนับทีละ20ถาดนะครับพอครบ20ถาดก็จะ ไหลออกมาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราเพาะมาแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้ออกมาเป็นแบบนี้เลย
อันนี้1คืนนะครับ เราตอนไว้1คืนก็จะเป็นลักษณะนี้
หนึ่งคืน
อันนี้7วันนะครับ อันนี้ 17 วัน
อันนี้เตรียมปลูกแล้ว
อันนี้เตรียมปลูกนะครับ
อันนี้หนึ่งคืน
อันนี้1คืนนะครับ
อุ้ยงอกไวมาก
เพราะว่าเราแช่ข้าวไว้แล้ว
ก็ถั่วงอกไง
เราแช่ข้าวแล้วบ่มข้าวไว้1คืน สรุปว่าอันนี้ต้องเป็น2คืนนะครับเราจะทิ้งไว้แบบนี้1 คืน
อ๋อ
อ๋อทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งคืน
เพื่อให้มันงอกแบบนี้ก่อนนะครับ
และนี่ครับ
อันนี้ 7วัน
7 คืน
พอมันงอกแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาลงแปลงอนุบาลข้างหลังนะครับเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้เห็นนะครับลงในแปลงนาเรา
เฮ้ยออกดิไอ้ตะ
อะไร
บังมันจะซ้อนกันเขาดูอ่ะเห็นไหม
อันนี้17วันนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ
โอ้เฮ้ย ดึงออกแบบนี้เลย
ก็จะดึงออกไปแบบนี้เลยนะครับ
เหรอ
ใช่แล้วเราก็ยกงี้ได้เลย
เราไปใช้แบบนี้เลยได้ครับ ก็ไปใส่รถ
นี่ครับ
โยนได้ไหมอ่ะ
ดำนา
ไหนดีๆขอจับ
ครับ
มันก็ได้ไหมไม่ได้ดอก
อันนี้ที่เราใช้ขี้เถ้าแกลบเพราะว่ามีลักษณะเบา
เห็นไหมเบา
เวลาจับ
เบาก็คือกระสอบ
ยกย้ายก้ามันง่ายนะครับ
มันไม่ขาด
มือกันนี่
ไม่ขาดครับ อันนี้เป็นราก มันต่างกัน
อะลึ
แต่อันนี้รากมันก็ยังเล็กๆอยู่ไงครับ
ตอนนี้ล่างมัน
อันนี้ยังดึงไม่ได้
ยังดึงไม่ได้
ใช่เพราะว่ารากมันยังเล็กอยู่อันนี้รากแข็งแล้ว
มันพร้อมปลูกแล้ว 15 ถึง
ใช่
18 วันก็พร้อมปลูกได้เลย
เราก็เนี่ยสามารถดึงได้กระสอบกระสอบ
ครับผม
ใส่รถดำนาเลย
ใช่ครับใส่รถดำนาข้างหลังเดี๋ยวจะมีการ
ในรถดำนา
อันนี้ก็ไม่ใช่ครับรถดำนาอยู่ อันนี้เป็นระบบน้ำนะครับ ระบบการจัดการน้ำในคูต้าฟาร์มของเรานะครับ ก็จะทำให้เกษตรกร
อ๋อสงัดเทยจอ
ทำให้เกษตรกร แม่นยำในเรื่องของการ ควบคุมน้ำเพราะมันมีเซ็นเซอร์อยู่ในแปลงเซ็นเซอร์เป็นตัวสั่งการปิดเปิดจ่ายน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นความชื้นในแปลงครับที่เราตั้งไว้ ถ้าต่ำกว่า 30 นะครับ มันก็จะทำงานเลย ปั๊มเราก็จะทำงานเลยถึง
โอ
35 ปุ๊บปั๊มดับเล้ย
เฮ้ยดูข้าวเห็ดออกรวงแล้ว
อันนี้ข้าวมัน ครับมีความชื้นในแปลงข้าวก็เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ อันนี้อีกอย่างหนึ่งแม่ก็คือมีการให้ปุ๋ยไปเลย พร้อมกับน้ำเลยเกษตรกรก็ไม่ต้องไปให้ปุ๋ยเองละ
อ๋อ
ครับให้ปุ๋ย
ให้ปุ๋ยไปกับน้ำไม่
ใช่ครับให้ปุ๋ยไปกับน้ำเลยใช่ครับ
ลงแปลงไปเลย
สมมุติเราตั้งไว้2 นาทีให้ปุ๋ยนาทีครึ่งอีกครึ่งนาทีล้างระบบ
ไม่ต้องหว่านปุ๋ยพี่
ต้องมันปุ๋ย อันนี้ก็เป็นค่าปุ๋ยนะครับ ถ้าเรามีการให้ปุ๋ยปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็น เหมือน
พัฒนาแบบสุดยอดเลย
มาตรตัวนี้นะครับ ขึ้นว่ากี่กิโลกรัมกี่กิโลกรัมนะครับไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสกี่กิโลกรัมก็ขึ้นไปกับน้ำเลยทำให้เราสามารถ control ในเรื่องของการให้ปุ๋ยตามพืชที่ต้องการช่วงอายุที่พืชต้องการนะครับ แม่นยำ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันต่อเลยครับเชิญเลยครับ
ไอ
ขวามือนะครับ ก็เป็นก้าที่เราอนุบาลไว้นะครับยังไม่พร้อมกับปักยังไม่พร้อมที่ใช้งานนะครับ ก็หลังจากที่เราทำก็จะต้องเอาลงไปอนุบาลแบบนี้ก่อน
นี่ครับรถดำนา นน ปลูกข้าว
โอ้รถจมตัวนี้
ข้างในก็จะเป็นองค์ความรู้ต่างๆนะครับที่คูต้าเราทำมาครับเพื่อรองรับ
อ้าว
smart farm เนาะฟาร์มใหม่ๆที่พวกนี้เข้าไปช่วยเขานะครับทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมีหลายๆโครงการนะครับ ทั้งเกษตรปลอดนาหว่านที่ผมบอกคือลดต้นทุนเรื่องของเมล็ดพันธุ์เนาะนั้นนะครับปฏิทินการเพาะปลูกนะครับ อันนี้ทำให้เกษตรกรสามารถวางแผนการเพาะปลูกได้ เราปลูกข้าววันนี้เกษตรกรจะรู้เลยว่าต้องใส่ปุ๋ยวันไหน เก็บเกี่ยววันไหนนะครับก็ง่ายขึ้นสำหรับเกษตรกรมือใหม่เนาะที่ยังไม่เคยทำนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็ ทำงานได้เร็วขึ้นลดต้นทุนแรงงานคนก็คือโดรนการเกษตร ฉีดพ่นสารนะครับ ถ้าเราจะใช้แรงงานคนที่มีอายุ 60-70 ไปแบกปุ๋ยเป้ก็ยากนะครับ อันนี้ก็ใช้รีโมทในการควรจะใส่ปุ๋ย นะถ้าอยู่สีนี้ก็ไม่ต้องใส่
ออกไปทำไม
ประมาณนี้
เขายังไม่ให้ออก ไอ้ฮาดิ
และอีกตัวหนึ่งของเรากำลังเก็บข้อมูลก็คือไม่ต้องลงแปลงนาครับ
มึงจะออกไปทำไม พวกมึงสองคนนี่
ใช้กล้องนะครับส่องไปเลย เราอยากรู้ตรงไหนในแปลงนะครับเราก็ดูเลยนะครับ
ฮะ ช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งครับ เอี๋ยวลั่นทุ่ง
ค่าความเขียวใบก็จะขึ้นตรงนี้ ปฏิทินก็คือเราจะปลูกวันไหนถูกไหมครับข้าวสายพันธุ์อะไร เกษตรกรก็จะรู้แล้วว่าควรใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่งที่มีอายุเท่าไหร่ ที่สองที่สามเก็บเกี่ยววันไหนจองรถเกี่ยวของเขาเลย ปัญหาที่เจอหลักๆก็คือรถเกี่ยวเนาะจองไม่ทันเขาเกี่ยวข้างแปลงเราบอกว่าเกี่ยว
ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ